สวัสดีครับวัน
ไม่ต้องขนาดนั้นเราพูด
สวัสดีครับวันนี้นะฮะเรามาตกกุ้งนะครับ ที่บ่อรวยทรัพย์หนึ่งหกแปดนะฮะแถวสายสี่เลยโอ้โหผมบอกเลยว่ากิจกรรมตกกุ้งเนี่ยเป็นกิจกรรมที่เห็นกันมานานแล้ว
เฮ้ยอย่าพูดเหมือนพิธีกรเยอะเลยวะ กูติดไมค์
อ่ะตกกุ้ง มาตกกุ้งกัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพาไปดู โอป้าโอป้านี่ เราโอป้าก่อน
นี่ที่อะไร
เราโอป้าก่อนไปแพนไปเลยเนี่ย
เนี่ยเจ้าของร้านนะครับเจ้าของร้าน
อันนี้พี่มีนอธิบายหน่อยว่าวิธีการตกตกยังไงบ้างพี่
ครับ
Explain how how to sell fish
Free free ครับ free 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 free
อ่าฮะ ก็คือ อันนี้คือตัดเหยื่อใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตัดเหยื่อแล้วก็
นิดหน่อยเออนิดหน่อย
นิดนึง
ครับครับนิดหน่อยครับ
ตัดนิดเดียวเพราะว่าร้านให้มานิดเดียวแค่นั้นแหละหยอกครับพี่หยอก
ที่นี่นิดหน่อย
อ่าก็คือนิดเดียว
ครับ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 นิดหน่อยนะ
แล้วก็โยนเข้าไปบ่อเลย อันนี้คือ waiting ไว้
ครับ waiting ครับ
waiting
แล้วเราก็ไม่ต้องทำเลยเลยเหรอพี่ เราก็นั่งรออย่างเดียวใช่ไหมครับ
รออย่างเดียว
กุ้งกินที่นี่ ที่นี่กุ้งกินใช่ไหมโอ้
อ่ะอ่ะก็กุ้ง กุ้งกินคือ
กุ้งกิน inside
กินข้างในเออ
ที่นี่ โอ้ที่นี่
แล้วก็ดึง
ใช่ใช่
คือสายมันจะตึงเลยรู้ว่ากุ้ง
ใช่ใช่กุ้งกิน
อ่ะ ระหว่างนี้เลยเล่น อาร์ โอ วี ดูอ่ะคุณดูดู อาร์ โอ วี พี่มีนเอาเอาดูดิเอาพี่มีนอยู่ไทยมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อครับพี่ครับ
ห้าปี
ครับครับ
ทำไมเลือกทำบ่อตกกุ้งอะพี่
ตกกุ้งหนึ่งปีครับ
ตกกุ้งหนึ่งปี
ครับครับ
Why why you choose this this business
เอ่อ I'm ตกกุ้ง happy
อ่า
เออใช่
คือ love to ตกกุ้ง
ใช่ใช่ I I love you
อื ม อ่าฮะ
แล้วแล้วก่อนหน้านี้พี่ ทำอะไรมาครับ
I like
Before before here แบบ what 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 did you do before you do the owner
อ๋อ คลับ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  boss before
อ่าฮะ
before club boss
ฟอโต้
ครับครับ
อ๋อ ก็คือ
ไม่เข้าใจ
เปิด
เออเป็นเป็น클럽을 운영했습니다.
ง่ายๆกันไป
โอ้ ฟุตบอล
어, 클럽
ครับ
ที่นี่
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อมาดูมาดูเอามาดูเลยเอาทีนี้
หนักแล้วไอ้กุ้ง
กูได้เพื่อนแล้วเอา กูซีกูซีโตสายสี่แล้ว
กุ้งกู
ที่นี่คลับ
ดามิครับ
ครับครับ
เอ้ยโคโยตี้นี่โคโยตี้
ใช่ใช่
เขาเป็นโม โคโยตี้ เออเป็น manager เป็นแบบว่าบริหารมาก่อน
โอ
เอ้อเฟี้ยวเฟี้ยวเป็นฉลาด ราคาห้าสิบก็คือเสี่ยงเสี่ยงโชคได้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวลองด้วย เดี๋ยวเล่นไม่ให้หมดเลยวันเนี้ย อันนี้คือขนม หิวหิวเนี่ย ก็คือกินได้
ไอ้กุ้งกินทำจากกุ้งแท้
อ๋อ ไม่ใช่
โปโตวันนี้โปโตเยอะ
อ่า
กูถ่ายไม่รู้เรื่องไงเลย
ฝนฝนฝนตก in Korea
ๆพีพี
พี พีอ่า
พีพี
พี พี นะครับ ก็คือเป็นเกาะนั่นเอง พี พี yeah yeah โอเค
พีพี
อ่ะ ถ้าได้กุ้งมาแล้วทำอะไรต่อ
집에 가져갑니다.
อ๋อ ก็คือปรุงแล้วรับประทานหรือนำกลับบ้านได้เลย
อ้าว
แล้วอ่ะ what what is the weight อะ weight เลยตาชั่งอะ
창, 창, 창.
อ่ะฮะ อ่าแผ่นแผ่นอ่าชั่ง
티니.
อ่า
드리마 창 한번 해봐. 창, 창, 창.
อ๋อ อันนี้คือถ้าจับกุ้งนะครับ แล้วเอาไปชั่ง แล้วมันพอดีกับน้ำหนักตัวก็จะได้ของรางวัลไป ก็คือของรางวัลจะเป็นพวกเอ่อ snack ไว้ อ่า ไปดูอ่ะไปดู
ไปดูอีกแล้วไอ้เชี่ยกุ้งกูไม่ได้ดูแล้วมั้ง
เดินอยู่อย่างนั้นอ่ะก็คือเดินไปเรื่อย
กูจะดูกุ้ง
อ่ะก็มีหกสิบหกเจ็ดสิบเจ็ดนี่คือตามน้ำหนักเลย นี่นี่มาแล้วเอาชั่งชั่งโชว์ อันนี้คือตกได้แล้วนะครับ แล้วเขาก็มาชั่งชั่งปุ๊บ เลขขึ้น
อันนี้กุ้งจริงมาพี่หรือ
เก้าสิบเก้ากุ้งจริง
กุ้งจริงกุ้งจริงใช่ไหม
ก็ อ่า
เก้าเก้า
เออกุ้งจริงไม่ใช่ตัวละคร อันนี้คือน้ำน้ำหนักก็คือเก้าสิบกุ้ง
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบหกเก้าสิบหกเก้าสิบกรัมก็คือใกล้เคียงก็คือจะได้มาม่าประมาณนี้
เก้าสิบหก
อ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูของเราดีกว่าว่ากุ้งอ่ะมาหรือยังไปเลย
ได้แล้วมาชั่งน้ำหนักตรงตามเลขก็ได้
โทรเรียกดิเขาจะได้มา
ไม่ไม่ใช่คนอ้าวได้แล้วนั่นได้แล้ว
Damn bro
เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าตอนที่ได้แล้วจะตัวใหญ่แค่ไหน ครับ พี่ชื่ออะไรครับ
กิฟค่ะ
พี่ทิพย์ตกกุ้งมานานหรือยังครับ
หลายปีแล้วค่ะ
ก็คือนั่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลย
ไปที่อื่นด้วย
อ๋อก็ก็คือกิจกรรมตกกุ้งอะเราเรารู้จักหลายปีแล้ว
ใช่
ทำไมถึงเลือกกิจกรรมเนี่ยพี่
ก็พามาค่ะ
อ๋อ เป็นพ่อ
ใช่
ทำไมทำไมก็คือตามพ่อมาอย่างเดียว
ใช่ค่ะเขาพามาตั้งแต่เด็กแล้ว
อ๋อ แล้วตกได้กี่ตัวครับวันนี้
ไม่รู้เลยอ่ะอยู่ในกระชังอ่ะ
อ่า เดี๋ยวให้กล้องมาดู
ได
วันนี้คือพี่อยู่ตั้งแต่กี่โมงครับ
้ เพิ่งมาเองเพิ่งมาตอนสามทุ่มได้ค่ะ
อ่า โอเคครับ เดี๋ยวไปคุยกับพ่อพี่ทิพย์ต่อ
เทคนิคเทคนิคเทคนิค
เอาตัวใหญ่เลยเนี่ยถามตัวใหญ่เลยสวัสดีครับพ่อ
เออ
พ่อตกกุ้งมานานหรือยังครับ
โอ้โหเกือบน่าจะยี่สิบปีได้แล้วมั้ง
แล้วทำไมถึงเลือกกิจกรรมนี้ครับพ่อ
ว่างกลางคืนไม่รู้จะไปไหน
พ่อคุณพ่อมีทริคอะไรแบบแนะนำแบบมือใหม่ตกกุ้งไหมครับ
อยากให้ลองครับ อยากให้ลองทุกคนเลยอยากให้รู้ว่าบางคนก็บอกว่ามันไม่มีสาระมันไม่มีประโยชน์แต่ผมว่ามันได้สมาธิ
อ่าอ่ะก็คือสุดท้ายแล้วก็คือต้องรอให้เย็นให้พอรอให้เป็น
ใช่ <laughs>
อ่า โอเคครับขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณครับ มาแล้วเฮ้ยเฮ้ย
ทำไงต่อพี่
โห กุ้งดำจังเลยนะครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่เอากู
wait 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 wait
มันช่างมันอุ้ยสองโลพี่
แย่จังเลย
ไม่มีรางวัล
เฮ้ยหกเอ็ดหกเอ็ดนี่นี่ได้ขนม
หกโลอ๋อ put that in the basket right
ปล่อยกุ้งทำไมอ่ะ
ไม่อยู่ในกระตากเรา
อ๋อ
มึงว่าเราจะตกเราจะตกกุ้งทำไมในเมื่อมันเราซื้อกุ้งกินได้
เคยตกเบ็ดแล้วผัวต่อย
<laughs>
ก็สนุกดีเหมือนกันมันแบบว่า บางทีเป็นเขาเรียกว่าอะไรกิจกรรมอะอย่างว่าเหมือนเตะบอลทำไมในเมื่อบอลก็เตะเราเหมือนกันใช่ปะล่ะ เออเหมือนกันหมดแหละ
ไม่ใช่เว้ยคือแบบว่าไอ้เหี้ยการตกกุ้งอ่ะมันก็คือ
มันแนวความรู้เฉยเลยเฮียแบบ
การจำลองการล่าสัตว์
เปล่าครับไม่ได้เล่นครับแทงอย่างเดียวอะไรวะ
แต่การตกกุ้งมันก็คือจำลองการล่าสัตว์อีกอย่างหนึ่งไง
ไม่ใช่
แต่ว่าเราอ่ะเลิกล่าสัตว์ไปตั้งแต่เรามีอุตสาหกรรมปศุสัตว์แล้ว
ไม่ใช่
ไม่ถึงกูไม่ใช่
ไม่ได้ใช่
เหี้ยอะไรไม่การล่าสัตว์ตอนนี้มันกลายเป็น entertainment ในการใช้เวลายามว่างอย่างเมื่อกี้ใช่ไหมคุณลูกกับคุณพ่อเข้ามาด้วยกันใช่ไหม
รู้ได้ไงว่าเป็นลูกพ่อจริง
ไอ้สัตว์จะพูด
ที่อื่นที่อื่นที่อื่น ทำเอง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 
ใช่ ไม่ไม่กลัว
ไม่มีกลัวเอ้ยอ
ไม่มีกลัวไม่มีกลัว
ไม่กลัวใช่ไหม
ย่ากลัวอย่ากลัวเออ
ที่นี่
อืม
ที่นี่ที่นี่
โอเค
มันหนีบนิ้วแม่งเลยเฮียเนี่ยผมหมั่นไส้มานานแล้วกุ้งกุ้งช่วยผมหน่อยหนีบนิ้วแม่งเลย
ที่นี่ใช่ไหม ที่นี่ใช่ใช่ใช่ ที่นี่ เข้าใจไหม
ครับ
ที่นี่
ไอ้เฮียเขาก็ทำให้อยู่ดี
อ๋อ หกสิบแปด สมแล้วที่เคยบริหารผับมาก่อน เปิดเพลงตรงเทสมากเลยที่ เย็ดเป็ดตัวที่สามมาแล้วเอาดีๆเอาชันสูตรชันสูตรกุ้ง
อ้าวนี่ นี่นะครับ เอากรรไกรขึ้นมาครับ
ไม่ใช่
ตัด
ไอ้เหี้ยยา เอาดีๆระวังโดนมันต่อยเว้ย
กุ้ง
ต้องแบบล้วงเลยอ่ะ
ใช่เหรอเขาเขารู้เลยเหรอ
ใช่เขาทำเมื่อกี้
เอาแล้วเขาไม่ได้ตัดนี่เหรอ
ไม่ได้ตัดเลยเขา
ไปเรียกโอป้ามาดิ
เดี๋ยวเอาเอาอันนี้กลับบ้านเลยครึ่งชั่วโมงได้สามตัวนี่ถือว่าเก่งว่ะ
ได้
สุดยอดครับครับ
ได้ได้
เฮ้ยโชว์ของไปเว้ย
มาครับวันนี้มาตกกุ้งกัน
ไม่ใช่ เอาใส่ก่อน
คุณก็ดูดี กินกุ้งวะ
กูแพ้กุ้ง
กูก็แพ้กุ้ง พี่แรกเป็นกะเพราไก่เฮ้ยดิ้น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 
เอากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
ไปครับไปทำอาหารกัน รวยทรัพย์ รวยทรัพย์หนึ่งหกแปดเหมือนสโมม
บาคาร่าอะไรมีหมด
เย้ยเหมือนเว็บการพนันเลย
โสดจริงๆโสดจริงๆน้องโสดจริงๆโสด。